คราวนี้เรามาดูวิธีการเผานะครับคร่าวๆ
แต่น้ำใจ
หลังจากเราเอาฟืนนะครับเรียงบนตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นทางที่อากาศลอดผ่านได้แล้วไปออกทางปล่องนะฮะ เราจะไม่จุดไฟในเตาพอใส่ฟืนเสร็จเราก็จะ ปิดผนึก เราเอาอิฐบล็อกมากั้นตรงนี้ เป็นช่องการจุดไฟ เราจะจุดไฟหน้าเตานะ พออุณหภูมิในเตาเริ่มสูง อากาศร้อนมันจะยกตัวออกทางปากปล่อง มันจะดูดลมเข้า พอควันบ้าขึ้นเรียบร้อยปิดปากปล่องเรียบร้อยเราก็ต้องปิดตรงนี้ด้วย อุณหภูมิมันถึงแล้ว ถ้าเราไม่ปิดตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเปิดเตามาเหลือแต่ขี้เถ้า เราต้องไม่ให้อากาศเข้าได้ถ้าเข้าได้มันเป็นขี้เถ้า พออุณหภูมิถึงมันเผาไหม้ตัวเองได้แล้วเราปิดเตามันการเป็นการเผาไหม้โดยไม่ใช้อากาศเนาะ มันก็จะทำให้ในเนี้ยกลายเป็นถ่านหมดเลย
ประหยัดหัวจอ